ให้เราเปิดพระวจนะคำนะครับเอเสเคียล47นะ ให้เราอ่านด้วยกันได้ไหม ได้บอ ขอ repeater เตรียมพร้อมนะครับ อาเมน อ้าวใครอ่านผมบอกเลยนะชีวิตมั่งคั่ง ใครอ่านเบาๆก็ตามนั้น เราไม่แช่งกันอยู่แล้ว แต่ถ้าใครอ่านดังด้วยความเชื่อ เป็นของท่านชีวิตจะมีแด่ครอบครัวของท่าน เมื่อท่านยิ่งอ่านแต่ละคำมันไหลมาแล้วมันไหลมาแล้วเป็นแม่น้ำที่เข้ามาสู่ทะเลตายพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
พร้อมหรือไม่
พร้อม
พร้อมแล้วอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3
เขาถามข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ยเจ้าเห็นสิ่งนี้หรือไม่ แล้วเขาพาข้าพเจ้ากลับมาที่ริมฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อข้าพเจ้ามาถึงที่นั่นก็เห็นต้นไม้มากมายที่ตลิ่งทั้งสองฟาก เขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า น้ำนี้ไหลไปยังภูมิภาคตะวันออกลงสู่อาราบาและไหลสู่ทะเลตาย เมื่อไหลลงทะเลตายก็ทำให้
โอเค โอเคทุกคนพูดตามทะเลตาย
ทะเลตาย
เขาถามข้าพเจ้าเขาคือทูตที่พระยาเวห์ส่งมา เวลาที่ทูตของพระยาเวห์มาพระองค์จะพูดเป็นภาษานิมิต ดังที่ผมสอนในเยเรมีย์บทที่2ไปคราวที่แล้วและก็โดนคนโจมตีว่าผมเพี้ยน ว่าเสียงพระเจ้าเป็นภาพเขาไม่เข้าใจ นะครับฉะนั้นนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทูตของพระเจ้าเฮ้ยแอร์มันแรงไปนะเนี่ย ทำบาปนะเนี่ยหัวอาจารย์แชมป์เสียทรงเนี่ย เบาหน่อยหันไปเบาหน่อยสิ โอ้โห เอาไปลดอุณหภูมิทำไมล่ะลดพัดลมขอบคุณพระเจ้า โอ้ยอุตส่าห์โปะมาดีๆเนี่ยผิวหมดเลย หันไปยิ้มให้คนข้างๆวันนี้คือวันดี
วันนี้คือวันดี
ฉะนั้นประการแรกท่านจะต้องเข้าใจว่าภาษาของพระเจ้าที่ทูตสวรรค์มาพูดกับเอเสเคียวคือเห็นไหมเจ้าเห็นสิ่งนี้หรือไม่ แปลว่า ทูตนั้นมาพูดกับเอเสเคียวเป็นภาษาวิญญาณเป็นภาพ เอเสเคียวเลยถามว่าเจ้าเห็นหรือไม่เห็นอะไรจึงเห็นเป็นนิมิตนะครับ ที่อยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำ และมีต้นไม้อยู่สองฝั่งใช่ไหมครับเขากล่าวว่าน้ำนี้ไหลยัง ภูมิภาคตะวันออกสู่อาราบาและไหลสู่ทะเลตาย ทุกคนพูดตามเดดซี
เดดซี
ทะเลตาย
ทะเลตาย
เหตุผลที่ถูกตั้งว่าทะเลมรณะหรือว่าเดดซีทะเลตาย ถ้าคุณ search ในวิกิพีเดียคุณจะเห็นข้อมูลว่า ทะเลตายนั้นเป็นทะเลที่อยู่ในที่ต่ำที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกับ เขาเรียกว่าความสูงของทะเล นั่นหมายความว่าแม่น้ำจากหลายที่นั้นจะไหลมารวมกันอยู่ที่นั่นและไม่มีทางออกไปที่อื่น เพราะมันต่ำที่สุด ความเค็ม ของทะเลตายนั้นเป็นความเค็มที่ปลาและสิ่งมีชีวิตไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าคุณเอาเต่าเอาปลาทองของคุณไปปล่อยในทะเลตายน่าจะตายตามชื่อเลย เพราะมันเค็มมาก ตอนที่ผมไปอิสราเอลเมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้ไปว่ายน้ำที่ทะเลตาย มันอัศจรรย์มากเพราะว่าเมื่อผมเดินเข้าไปในน้ำเนี่ยนะครับไม่ต้องพยายามจะตีขาหรือไม่ต้องพยายามจะทำให้ตัวเองลอย ความเค็มของน้ำมันมีมวลทำให้เราลอยอยู่บนน้ำได้ คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณศึกษาเพิ่มรู้ไหมว่าอะไรที่อยู่ภายใต้ทะเลตายใต้ทะเลตายข้างล่างเนี่ยรู้ไหมมีอะไรอยู่ มีใครเคยศึกษา คุณรู้ไหมว่าใต้ทะเลตายเนี่ยเป็นที่ตั้งของเมืองโสโดมโกโมรา โอ้ยมันผมพูดคนเดียว
ว้าว
แปลว่าที่พระเจ้าสาปเมืองนั้นโดยการให้ไฟกำมะถันลงมาเผาไม่พอ พระเจ้ากลบแผ่นดินนั้นพระองค์ไม่อยากเห็นอยู่ภายใต้ทะเล และพระองค์ไม่อนุญาตให้ทะเลนั้นมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่และเรียกมันว่าทะเลตาย ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฉะนั้นภาพของทะเลตายก็เปรียบเสมือนกับคนที่ยังรักโลกและยังอยู่ในบาป และเมื่อเรารักโลกและอยู่ในบาป น้ำที่อยู่ในชีวิตของเราในครอบครัวของเราจึงไม่สามารถมีอะไรเลยที่มีชีวิตและยังคงมีชีวิตอยู่ได้ ประการต่อมาก็คือทะเลตายไม่สามารถไหลออกไปเลี้ยงดูอะไรใครได้ นั่นหมายความว่าทะเลตายนั้นนอกจากไม่มีชีวิตแล้วนอกจากอยู่ในบาปแล้วทะเลตายยังเปรียบเทียบเป็นภาพฝ่ายวิญญาณ ของคนที่ไม่รู้จักแบ่งปัน หันไปบอกคนข้างๆอย่าเป็นทะเลตาย
อย่าเป็นทะเลตาย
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 อาเมน
อาเมน
เอาอะไรไปไหว้ก็ไม่ได้ แถมแบ่งปันให้ใครก็ไม่ได้ บาปก็ซ่อนอยู่ภายใต้ น้ำก็สีดำๆทำอะไรไม่ได้ นี่คือทะเลตาย ทำไมพระเจ้าถึงให้ทูตของพระองค์เปิดเผยนิมิตนี้กับเอเสเคียล เพราะพระเจ้าบอกว่าพระองค์ต้องการเปลี่ยนทะเลตายเป็นแม่น้ำแห่งชีวิต ผมกำลังเผยพระวจนะเหนือการเงินและครอบครัวของท่านคุณยังไม่รู้ตัว
ฮาเลลูยา
ถ้าปรบมือดังปลาก็ว่ายเยอะเอ้า โอ้ เอเสเคียวจึงบอกว่าข้าพเจ้ามาที่ริมฝั่งแม่น้ำเห็นไหมครับและมีต้นไม้สองฟากน้ำนี้ทุกคนพูดตามน้ำนี้
น้ำนี้
ไหลไปสู่ทะเลตาย
ไหลไปสู่ทะเลตาย
พอไหลลงทะเลตายก็ทำให้น้ำกลายเป็นน้ำจืด แถมให้ข้อหนึ่งได้ไหมพระเจ้าเพิ่งพูดด้วยเมื่อกี้ ทะเลตายเค็มไหมครับ คนที่ขี้งกเค็มๆเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรเลยที่มีชีวิตอยู่ในท่าน ได้อะไรมาตายหมดเพราะท่านขี้งก ผมไม่ได้ว่าใครผมสอนตัวเองอยู่ ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
แต่เมื่อใดก็ตามที่น้ำดำรงชีวิตน้ำดำรงชีวิตไม่ได้ไหลมาจาก แม่น้ำไหน แต่น้ำดำรงชีวิตไหลมาจากแม่น้ำที่เป็นผลึกแก้วในสวรรคสถานในวิวรณ์ นั่นหมายความว่าเมื่อพระเจ้าได้หลั่งลินพระพรเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่ตายแล้วที่ไม่รู้จักแบ่งปันที่ไม่มีสิ่งใดเลยที่มีชีวิตอยู่ในเขา ทำงานมาก็จ่ายค่าหมอหมดทำงานมาก็สุดท้ายยางแตกหม้อน้ำระเบิดเก็บเงินมาอยู่ดีๆสุดท้ายต้องไปจ่ายออกหมดเลย ทุกอย่างตายหมดความสัมพันธ์ก็ตายสุขภาพก็ตาย ไม่เหลืออะไรเลยที่มีชีวิต แต่พระเจ้าบอกว่าน้ำที่เป็นวิญญาณของพระเจ้าเมื่อแตะชีวิตของคนที่กำลังพินาศ จากน้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืด และข้อที่9ครับน้ำนั้นไหลไปที่ไหนก็มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นั่นคลาคล่ำ จะมีปลาอุดมสมบูรณ์ผมกำลังเผยพระวจนะเหนือครอบครัวของท่านอยู่ Come on ฮาเลลูยา ในนั้นน้ำไหลไปที่ไหนจะมีปลาอุดมนะครับทำให้น้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืดฉะนั้นที่ซึ่งน้ำไหลไปจึงมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ชาวประมงจะยืนอยู่ตามชายฝั่ง จากเอนเกดีถึงเอนเอการิม จะมีที่สำหรับตากอวนจะมีปลาหลากหลายชนิดผมประกาศแล้วว่าท่านจะมีพระพรหลากหลายแบบในชีวิตของท่าน แต่หันไปถามคนข้างๆแล้วท่านเป็น ทะเลเค็มหรือจืด
ท่านเป็นทะเลเค็มหรือจืด
หันไปถามเขาถ้าพระเจ้าอวยพรท่าน
ถ้าพระเจ้าอวยพรท่าน
ท่านมีที่แบ่งปันออกไปไหม
ท่านมีที่แบ่งปันออกไปไหม
เค็มไหม
เค็มไหม
โฮรามาคาชาธารามาพันที เฮ้เฮ้ แต่ตามห้วยตามหนองน้ำจะไม่เป็นน้ำจืดเพื่อจะได้มีแหล่งเกลือว้าว แปลว่าพระเจ้าบอกว่าให้เราเป็นเกลือ จริงไม่จริงครับ จงเป็นเกลือเพราะว่าเกลือนั้นเล็งถึงความดีของพระเจ้า แปลว่าพระเจ้าบอกว่าไม่ได้แค่เปลี่ยนให้น้ำจากเค็มกลายเป็นจืดแล้วก็ไม่เหลือเค็มไม่เหลือเค็มทำมาทำเกลือแล้วแต่ตามห้วยตามหนองจะไม่จืดเพราะยังต้องมีเกลืออยู่ ฮาเลลูยา ไม้ผลทุกชนิดทุกคนพูดตามทุกชนิด จะขึ้นสองฝั่งแม่น้ำใบของมันจะไม่เหี่ยวเฉาและผลของมันจะออกผลตามฤดูกาลมันจะออกผลทุกเดือน พระพรจะเข้ามาในบัญชีของท่านทุกเดือน Hello สิ่งดีจะเข้ามาสู่บ้านของท่านทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนจะเป็นฤดูกาลที่ท่านจะออกผลตามฤดูกาลทุกเดือน ปลาที่หงายท้องก็หันมากระดิกเท้าไม่ใช่เท้ากระดิกหางว่ายน้ำเฉยเลยทุกเดือน เพราะว่าความตายหายไปแล้ว ความเค็มได้ออกไปจากใจคนขี้งกแล้ว แต่น้ำกลายเป็นน้ำจืดเพราะชีวิตจากลำธารของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้ามาคำพยากรณ์นี้ไม่ได้พูดกับแค่เอเสเคียลแต่พูดกับอิสราเอล ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ แต่จะบอกว่าท่านเป็นอิสราเอลด้วยกันในความเชื่อท่านคือลูกหลานอับราฮัมฉะนั้นพระพรข้อนี้ก็เป็นของท่าน พระพรข้อนี้ก็เป็นของท่านข้าพเจ้าประกาศว่า ให้เราตะโกนว่าเป็นของข้าแล้ว เป็นของข้าพเจ้าแล้ว ในพระนามพระเยซู จะมีปลาหลากหลายชนิด มีพระพรหลากหลายแบบ ครบถ้วนบริบูรณ์ในบ้านของข้าพเจ้า ใบข้าจะไม่แห้ง หน้าข้าจะไม่เหี่ยว ฮาเลลูยา และใบของข้าพเจ้า จะเอามาเป็นยารักษาโรค ปลาจะเป็นอาหารของบ้านข้าพเจ้า และริมธารน้ำ ต้นไม้ก็จะเกิดผลตามฤดูกาล เพราะว่าข้าพเจ้า ตั้งอยู่ในแม่น้ำของพระเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ไม่เค็มไม่เค็ม ไม่ใช่ทะเลตาย แต่เป็นทะเลที่ให้ชีวิต ใครเชื่อแบบนั้นปรบมือดังๆ เฮ้ ฮัลโหล I love you, man. Thank you so much for everything. I love you. I love you too. จะพูดอะไรนะลืมเลย TikTok พระวิญญาณโอเค ฉะนั้น สิ่งที่แตกต่างระหว่างทะเลตายกับทะเลเป็น ก็คือทะเลตายนั้นไม่มีที่ระบายออก ถ้าเรานั้นทำตัวเป็นน้ำขังพระพรที่เข้ามาขังอยู่ในกะละมังสิ่งที่เกิดขึ้นมาคุณจะเป็นกะละมังไข่ยุง แพร่เชื้อยุงลาย ไม่มีอะไรดีอยู่ในนั้น ฮาเลลูยา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเป็นทะเลแห่งชีวิตใครมาตกปลาก็ได้กินมีสิ่งมีชีวิตและมีทางไหลออก ผู้ที่ยิ่งไหลออกแจกจ่ายออกไปก็ยิ่งมั่งคั่งมั่งมี แต่ผู้ที่ตนีทีเหนียวก็ยิ่งขัดสนและยากจน ฮาเลลูยา ฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นในการลดเค็ม แล้วกลายเป็นคนที่กล้าที่จะให้ กับอาณาจักรของพระเจ้า ผมกำลังอวยพรใครบางคนด้วยความลับของสวรรค์ที่บอกว่าท่านกำลังมั่งคั่งเมื่อท่านรู้จักให้ ฮาเลลูยา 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 เชื่อไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อ ยกมือขึ้นแล้วอธิษฐานว่าตามผม พร้อมไหม พระบิดาเจ้า ลูกขอเคลมเอเสเคียล47
ลูกขอเคลมเอเสเคียล47
แม่น้ำสายนั้น <laughs> ไหลเข้ามาสู่ลูกแล้ว
ไหลเข้ามาสู่ลูกแล้ว
ปลาและความอุดมสมบูรณ์อยู่ในบ้าน
ปลาและความอุดมสมบูรณ์
ไหลเข้ามา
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 อาเมนเอามือลง อย่าเพิ่งปรบมือ พอแม่น้ำไหลเข้ามาสู่ชีวิตเราแล้ว คุณรู้ไหมว่าพระเยซูเปรียบเทียบเราเป็นภายในเรามีอะไร ในยอห์นบทที่7ครับเปิดข้อพระคำหน่อยครับ วันนี้ผมจะพิ้วๆหน่อยเพราะผมกำลังอดอาหารอธิษฐานนี่เข้าวันที่3แล้ว ผมจะลอยๆนิดนึงน่าจะแห้งๆตอบๆนิดนึงไม่ต้องกลัว ผมแค่ขาดสารอาหารอยู่ตอนนี้ เฮ้ย ในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันที่ยิ่งใหญ่พระเยซูทรงยืนขึ้นและประกาศว่าใครกระหายให้คนนั้นมาหาเรา เราให้คนที่วางใจในเราดื่มพูดถึงเรื่องน้ำอีกแล้ว อะไรเกิดขึ้นครับ ตามที่มีเขียนไว้ว่าแม่น้ำทุกคนพูดตามแม่น้ำ ที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในของผู้นั้น ข้อ39ขยายความเพิ่มสิ่งที่พระเยซูตรัสหมายถึงพระวิญญาณซึ่งคนที่วางใจในพระเจ้าจะได้รับเพราะว่าพระวิญญาณยังไม่สถิตด้วยเพราะพระเยซูยังไม่ได้รับเกียรติคือยังไม่ได้ตาย เมื่อกี้คุณรับแม่น้ำยังครับ แปลว่าภายในคุณมีแม่น้ำแห่งชีวิต สิ่งที่ล้นออกมาจากจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็สามารถทำให้คนที่ไม่รอดได้รอดเพราะข่าวประเสริฐที่คุณนั้นสนับสนุน แปลว่าชีวิตของคุณสามารถทำให้ทะเลตายกลับมามีชีวิตได้ผมกำลังบอกว่าคุณเป็นแม่น้ำดำรงชีวิตภายในคุณแล้วปรบมือ เราปรบมือ หันไปชี้คนข้างๆท่านนั่นแหละ ภายในท่านมีชีวิตอยู่ ตวงออกมา ตักออกมา เพื่อทะเลตายจะกลับคืนชีพเราปรบมือให้ตัวเองดังๆดังๆ ดัง